ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมจะเอาพระพิมพ์พระประธาน พระแก้วนะครับหรือพระพิมพ์พระประธาน มีใบหูมีพระกันสองข้างนะครับ เอาลงให้กับ FC ได้ประดับรับชมนะครับ พระพิมพ์นี้ก็สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ สร้างปีพ.ศ. 2414 ปลูกเสกด้วยโดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับสร้างที่วัดระฆังนะครับ พระนี้สร้างที่วัดระฆังนะครับคือเป็นพระพิมพ์พระประธานพระแก้วนะครับหรือพิมพ์พระประธานมีพระกันสองข้างนะครับ ยาวๆนะครับนะครับ แล้วก็เกศทะลุซุ้มนะครับ ดูลักษณะนะครับ สวยลักษณะแบบนี้สวยมากครับแล้วก็มีเส้นนี้สีหน้านะครับ ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับมี2เส้นครับ1เส้นแล้วก็ มีเส้นนี้สักบัวลูกแก้ว1เส้นนะครับสวยงามครับ นะครับสวยงามเดี๋ยวผมจะลงให้ดูสององค์นะครับ อีกองค์หนึ่งครับเขาเหี่ยวหดนะครับ นี่ครับสร้าง 2414 นะครับ มีอายุ150 กว่าปีนะครับ นี่ครับสวยงามไหมครับ นี่ครับ คือพระพิมพ์เดียวมี2องค์ก็ยังไม่เหมือนกันนะครับดูครับ นะครับดูครับ นี่คือเส้น บัวลูกแก้วเส้นสีนิสนะนะครับมีเส้นหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับประกันนะครับยาวติด หัวไหล่หัวบ่านะครับเนี่ยติดบ่านะครับนี่ลงมาก็ข้างนี้ติดลงมาจากเฉียงมาอย่างนี้ครับเฉียงเข้ามานี้ครับลงมาจะเฉียงอย่างนี้ครับเนี่ยลักษณะอย่างนี้ครับ พระเกศพาดทะลุซุ้มนะครับพาดซุ้ม พระเกศพาดซุ้มนะครับ ดูครับนี่คือพระสมเด็จพิมพ์นี้สร้าง 2414 นะครับ ปลูกเสกโดยท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมศรีวัดระฆังนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างกันดูเหี่ยวหดแห้งมากนะครับดูครับ ดูการเราดูพระเราต้องดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับดูครับ ครับเหี่ยวหดแห้งครับเหี่ยวเนื้อขาวงาช้างนะครับแล้วเขียวขาวอมเขียวตะไคร่นะครับแบบนี้ครับสวยครับดูด้านข้างครับ นี่ครับดูครับสวยงามครับดูครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะขยายด้วยเราจะเลื่อนลงมาให้ดูอีกนะครับอีกองค์ครับนี่ครับนะครับพระบัวพระดูตำหนิไม่ค่อยได้แล้วครับเพราะเขาเหี่ยวหดแห้งไม่เหมือนกันนะครับ ชัดไม่เหมือนกันนะครับชัดไม่เหมือนกันเหี่ยวแห้งไม่เหมือนกันนะครับขยับเขยื้อนไม่เหมือนกันว่าเขาเหี่ยวเขาหดนะครับ นี่ครับเป็นลักษณะนี้ครับ ครับพิมพ์นี้คือเป็นพิมพ์ที่1นะครับพิมพ์ที่1นะครับ เป็นภาพพิมพ์ที่อยู่ในหนังสือของ อาจารย์ตีพวายนะครับ คือเล่มเบอร์1เลข1นะครับ มีพระกันสองข้างนะครับ คือเลขนำเลข คือองค์แรกนะครับ ในหนังสืออาจารย์ตีพวายกับตีพวายนะครับ คือจะ มีองค์แรกครับนี่ครับเขาจะนี่ครับใบหูลงมาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ สวยนี่บางๆลงมานี่ครับนี่ครับ ติดบ่านะครับ ติดบ่าไหลนะครับ สวยครับ แล้วก็พระเกศท่านพาดทะลุซุ้มนะครับพาดซุ้มนะครับ สวยงามครับ เป็นแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์นะครับ แม่พิมพ์หลวงวิจารณ์นะครับ อันนี้เขาเรียกแม่พิมพ์ของวิจารณ์จะสวยสวยงามครับดูครับ ดูครับเหี่ยวหดแห้งธรรมชาตินะครับ ดูครับ มีเส้นนิเสนะนะครับ ชัดเจนนะครับ มี2เส้นนะครับ เรียกพิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์พระประธานพระแก้วนะครับหรือพิมพ์พระประธานมีพระกันสองข้างเกศพาด เกศพระเกศพาดทะลุซุ้มนะครับพาดซุ้มนะครับ แล้วก็ มีกรอบนะครับโกลเด้นเรโชหัวไหล่ยุทธนี่ครับคือของเป็นพิมพ์ของวิจารณ์ครับนี่ครับ คือ เส้นกรอบจะจบตรงนี้พอดีก็หัวไหล่นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ สวยงามครับ สวยงามนะครับ มีร่องบางๆนะครับ มีร่องบางๆนะครับ พระนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับ เราก็ส่วนหนึ่งก็เอาออกให้ดูให้ FC ได้เรียนรู้นะครับเผื่อท่านมีนะครับ ดูการเหี่ยวธรรมชาตินะครับ นี่คือการเหี่ยวธรรมชาตินะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ เหี่ยวธรรมชาตินะครับเป็นลักษณะนี้ดูกันครับ เขาเหี่ยวหดแห้งแล้วก็เป็นเม็ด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 นะครับดูครับเดี๋ยวเราจะขยายด้วยกล้อง 1,600 x แล้วท่านจะได้เห็นนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไงครับนี่ครับเราทำไม่ได้นะครับเขาจะเหี่ยวหดแห้งแล้วก็ซึมนะครับ คือเขาลง อันนี้ไว้ครับ สีขาวอมเขียวตะไคร่นะครับ แล้วก็ซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อครับไหมครับ มีลานมีร้าวตรงไหนก็ยังมีสีอันนี้ของผ้านะครับ ที่อยู่ด้านนอกเหี่ยวหดเข้าไปอยู่ด้านในครับนะครับ เป็นลักษณะธรรมชาตินะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ นี่เราดูภาพรวมหมดนะครับ ดูภาพรวมหมดนะครับ ดูภาพรวมดูก่อนครับนะครับ อีกองค์หนึ่งครับนี่องค์นี้ครับ นี่ครับ ดูองค์นี้ครับดูไหมครับนี่ครับ ดูประกันท่านครับเป็นอย่างนี้ครับจุ๊บสวยครับ พาดบ่านะครับ เดี๋ยวก็พระเกศ พาดทะลุซุ้มนะครับพาดซุ้มนะครับ นะครับ ซุ้มม้วนนะครับ ดูครับสวยงามครับดูครับ นี่คือความเก่าธรรมชาติครับเห็นไหมครับเขาจะไม่มีการเต่งตึงเหี่ยวทุกดูทุกจุด ทุกจุดเหี่ยวหมดนะครับเหี่ยวหมดแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมีแคลไซต์เพราะพระยุคนี้ก็นะครับคือมีส่วนผสมของปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็ข้าวสุกธัญพืชนะครับ ดูครับ ดูเป็นลักษณะอย่างนี้ครับดูไว้ครับ นี่คือจะเป็นเอกลักษณ์ของพระพิมพ์ของหลวงวิจารณ์นะครับ ช่างหลวงวิจารณ์เป็นผู้แกะแม่พิมพ์มาถวายนะครับปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสมเด็จพระผู้ยันโตพงศรีวรคังนะครับพระนี้สร้างที่วัดระฆังครับถ้าสร้างที่วังหน้าจะองค์เล็กๆนะครับ สร้างที่วังหลวงวังหน้าจะองค์เล็กกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้องค์ใหญ่นะครับองค์จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยกว่าครับ ดูไซส์นะครับดูเราต้องดูแยกแยะพระสร้างวังหน้าวังหลวงวังหลังพระสร้างวัดระฆังเราต้องแยกให้ออกนะครับต้องแยกเป็นนะครับ เพราะพิมพ์เหมือนกันครับพิมพ์เหมือนกันครับแต่ก็จะมีองค์เล็กกว่ากันนิดนึงนะครับนิดเดียวครับนะครับแล้วก็การแกะแม่พิมพ์จะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าคนโบราณโบราณก็จะทิ้งลายเส้นไว้ครับ เขาจะไม่ทับเส้นกันครับดูครับสวยงามครับดูครับ ดูครับสวยงามครับดูครับนี่นะครับ เนี่ยคือของวัดระฆังเป็นลักษณะนี้ครับนี่คือวัดระฆังครับส่วนมากที่เจอกันส่วนมากจะของวังหน้านะครับวังหน้าวังหลวงนะครับก็หลวงปู่โตเป็นผู้ปลุกเสกเหมือนกันครับ นะครับแต่ว่าถ้าบางท่านนิยมวัดระฆังก็ต้องเป็นแบบนี้ครับนี่คือวัดระฆังนะครับเพราะเราแยกได้ครับนี่คือพิพิธภัณฑ์นะครับเรากำลังนี่ครับดูครับดูสวยงามครับดูครับ สวยงามครับดูครับการเหี่ยวการย่นครับดูครับ ธรรมชาติครับดูด้านหลังครับดูนี่คือด้านหลังครับ นะครับทุกก็จะมีคราบเขาจะซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อครับครับเขามีรอยรานรอยร้าวตัวไหนก็จะซึมเข้าไปหมดแล้วครับนะครับ มีซึมเข้าไปหมดนะครับเดี๋ยวเราจะขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับว่าเขาซึมเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ ว่าดูการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระนะครับว่าพระมีอายุ150 ปีสร้าง2414นะครับปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณ ว่าการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนครับ นี่ครับ ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะผ้านี้ผสมด้วยปูนเปลือกหอยนะครับแล้วก็ธัญพืชข้าวสุกกล้วยนะครับ เน้นกล้วยครับถ้าพระลักษณะนี้กล้วยเยอะครับธัญพืชเยอะครับว่านเกสรนะครับ น้ำมันตังอิ้วนะครับถ้าลักษณะนี้ครับ พระนี้ลักษณะนี้คือน้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นหลุมนะครับเขาก็งอกขึ้นมาครับตกผลึกนะครับ เพราะแคลไซต์ของปูนเปลือกหอยจะเป็นลักษณะนี้ครับ แล้วก็ธัญพืชนะครับแล้วก็มีข้าวสุกกล้วยนะครับนำนะครับ ลักษณะนี้ครับ แล้วก็มีมวลสารครับมวลสารครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงของส่วนผสมของ ปูนเปลือกหอยนะครับแล้วข้าวสุกธัญพืชกล้วยเป็นลักษณะนี้ครับ จะสว่างใสนะครับลักษณะนี้ครับ นี่คือเอกลักษณ์ของแคลไซต์แท้ๆที่มีอายุมากกว่า150 ปีเป็นลักษณะนี้ครับ เขาจะขึ้นเยอะครับเขาจะขึ้นเป็นลักษณะนี้ครับ เขาเป็นภาคธัญพืชผสมกล้วย ปูนเปลือกหอยเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือเป็นพวก ที่ท่านลงไว้นะครับคือ สีนี้เรียกว่าบางท่านก็เรียกว่าสี ท่านทาไอเป็นสีเขียวอมตะไคร่บางท่านก็ว่าสีเปลือกแตงโมนะครับผิวแตงโมนะครับเดี๋ยวเราแต่เรียกกันนะครับ สวยงามครับดูครับ เดี๋ยวเราดูผนังก่อนครับ ผนังครับเห็นไหมครับก็จะมีหลากหลายสีนะครับคือแล้วแต่พระนะครับเขาเป็นหลักธรรมชาตินะครับ พระกี่องค์กี่องค์อ่ะพระสมเด็จ ถ้าเป็นแบบผมมี10องค์เนี้ยผมมาเทียบไม่เหมือนกันสักองค์ครับนะครับขึ้นไม่เหมือนกัน คือหลักธรรมชาติเขาขึ้นไม่เหมือนกันครับ เขาไม่เหมือนพระที่พระโรงงานบล็อกเดียวเขาออกมาเขาจะเหมือนกันหมดเลยครับพระที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับเห็นไหมครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับพวกนี้เป็นขาวๆขุยๆพวกนี้เป็นแคลไซต์ครับ นี่ครับเขางอกแล้วงอกผุดขึ้นมาจากในหลุมนะครับไหมครับเพื่อมาสร้างให้ผิวครับเพราะผิวเป็นหลุมนะครับเขาเป็นอาจจะเป็นผิวกล้วยพวกกล้วยพวกอันนี้หลุดออกไปครับกล้วยหรือเป็นพวก ส่วนผสมของที่ย่อยสลายสื่อสภาพหลุดออกไปได้เขาก็จะ ทิ้งออกมาเป็นหลุมเป็นหลุมก็จะแคลไซต์ก็สร้างตัวงอกขึ้นมาแทนนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่คือนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตกผลึกนะครับ ทีนี้มาดูเนื้อพระ ดูมวลสารนะครับนี่มวลสาร มี นี่ครับสีเหลือง นี่ครับ เศษพระ พวกเนื้อช็อกเหลืองพวกนี้ครับมวลสารเยอะครับนะครับ ถ้าเป็นพระสมเด็จคลังจะมวลสารเยอะครับ แต่บางองค์ก็ไม่มีนะครับหาดอกหาแทบไม่เจอเลยบางองค์ครับแล้วแต่เขาโรยนะครับ สวยงามครับนี่ครับ มีช็อกเหลืองด้วยครับดินเหลืองเรียกดินเหลือง ดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ สวยงามครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับเราดูการเปลี่ยนแปลงครับมีขึ้นเก่าขึ้นใหม่นะครับเห็นไหมครับค่อยเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกัน นี่ครับคือการเปลี่ยนแปลงจะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ขึ้นค่าไม่เหมือนกันแคลไซต์ขึ้นไม่เหมือนกันนะครับขาวขาวแล้วก็ใสๆเป็นเกล็ดๆไม่เหมือนกันนะครับเป็นเม็ดๆนะครับ นี่คือวิธีการดูของเก่าโบราณนะครับ แล้วก็มีการพวกตะไคร่นะครับคราบตะไคร่คราบ ที่เขาบรรจุสีไว้คือทำไว้นะครับคือที่เขา ต้องการให้เป็น สีขาวอมเหลืองสาวเขียวอมตะไคร่ขายเขียว ดอกมะลิอะไรพวกนี้ครับเขาจะขึ้นเป็นธรรมชาติของเขาแล้วก็ต้องมาดูความเปลี่ยนแปลงอีกนะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับการงอกตัวครับ ธรรมชาตินะครับนี่คือหลักดูธรรมชาตินะครับ คือจะดูไงแล้วแต่คือเราดูความเก่าได้เปลี่ยนแปลงได้ทีนี้สุดท้ายก็คือมาด้วยจับด้วยพุทธคุณนะครับเพราะให้ คือท่านก็บอกว่าเส้นผมของเขาให้เทียบคือเราดูด้วยตาด้วยเรียบร้อยเขาจะมาเทียบดูมาตรวจสอบด้วยหลักพุทธคุณนะครับพุทธคุณทำได้ทุกคนครับถ้าท่านมีจิตอธิษฐานได้มีการภาวนาศีล ได้สวดคาถาชินบัญชรนะครับ ตั้งจิตดีๆให้มั่นแล้วก็สวดคาถาเข้าไปก็ท่านจะ ได้สัมผัสรู้ทันทีครับ นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับเส้นนะครับเห็นไหมครับเส้นที่เขามีการลานร้าวนะครับเห็นไหมครับเขาจะมีเขาทรายงอกแล้วก็น้ำสีเขียวๆนะครับก็จะไปอยู่ในองค์พระนะครับเห็นไหมครับเขาจะฝังลึกเข้าอยู่ในครับเห็นไหมครับวิ่งลานร้าวนะครับแล้วก็มีแคลไซต์งอกตามคือทับถมแล้วก็กลายเป็น คือซ่อมคือรอยลานรอยร้าวครับเห็นไหมครับนะครับ แล้วก็จะมีพวกคราบสีเขียวๆพวกที่ว่า สีขาวอมเขียวตะไคร่หรือสีเขียวเปลือกแตงโมผิวแตงโมครับก็ จะไปอยู่ก็ ซึมเข้าอยู่ในร่องนะครับนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับคือจะตกผนึกเป็นอยู่เป็นเนื้อเดียวกันครับเป็นเนื้อเดียวกันนี่ครับลองขยายให้ดูนะครับ กลายเป็นเนื้อเดียวนะครับนี่ครับ นะครับกลายเป็นเนื้อเดียวครับนี่ครับ คือเป็นตกผนึก เป็นพังผืด แล้วก็ปิดหลุมนะครับเป็นธรรมชาติอันนี้เขาปิดได้เร็วปิดได้มากเขาก็เป็นก้อนใหญ่อย่างนี้ครับ นี่เป็นหลักธรรมชาตินะครับแล้วก็ปิดยาววิ่งนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับของพระแท้ๆเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ คือเขาเป็นเองครับเป็นเองไม่มีการมาหยอดยาน้ำยาเลยครับนี่ครับ คือจะเป็นเองซึมเข้าไปเองนะครับเป็นลักษณะนี้แต่ที่พระทำขึ้นมาใหม่หรือลอกเลียนแบบหรือไม่ผ่านการปลุกเสกเขาก็จะไม่แบบนี้ครับเพราะคือจะเป็น ผิวปกติครับเห็นไหมครับเขามีการซึมเข้าอยู่ด้านในครับซึมเข้าไปอยู่ในแล้วตรงไหนมีลายอะไรแล้วเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ครับดูครับ นี่ครับทั้งหมดเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ทั้งหมดเลยครับ นี่พวกลาพวก นี่ครับนี่คือเศษพระแตะพระกำแพงนะครับเป็นพระกรุพระโบราณนะครับ เศษพระกำแพงนะครับนี่สวยอย่างนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับ เศษพระกำแพงเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ยุ่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะยุ่ยนะครับนี่ครับ ลักษณะนี้ครับคือถ้าของแท้ๆจะดูง่ายเขาจะยุ่ยคือเสื่อมสภาพครับอายุพระก็700-800 ปีแล้วนะครับแล้วก็ มาคลุกอยู่กับพระมาส่วนผสมของพระสมเด็จนะครับก็มีการยุ่ยการเสื่อมสภาพหลักธรรมชาติอยู่แล้วครับ นะครับดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ครับเป็นก้อนๆเลยครับดูครับพระเขาเหี่ยวด้านในครับเหี่ยวหดเป็นก้อนๆนะครับ เห็นไหมครับ บวมเหมือนเป็นมัดๆเป็นก้อนๆนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงของพระนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสีเปลือกแตงโมผิวแตงโมหรือเป็นเขียวเอาตะไคร่ครับค่อยคุบ นะครับเป็นธรรมชาติคือเป็นมัดๆนะครับไม่ใช่เรียบนะครับเขาเป็นก้อนๆอยู่ด้านในครับนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวทั้งทุกองค์ทั้งหมดนะครับ นี่ก็เป็น เศษพระกำแพงครับพระที่เขา ได้นำมานี่คือเราลงสโคปจกสีส้มนะครับเพราะ เราสโคปด้วยกล้องนะครับ เราสโคปให้ดูนะครับทีนี้อยู่ในพระกำแพงนะครับก็จะมีพวกแร่หนมะขามนะครับเห็นครับเป็นจุดๆจ้ำๆนะครับ นั่นคือแร่หนมะขามที่อยู่ในเนื้อพระกำแพงพระกำแพงจะมีแร่หนมะขามไหมครับเห็นไหมครับ นั่นคือหลักดูธรรมชาติครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมีแคลไซต์งอกทับถมนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่คือหลักธรรมชาติวิธีดูพระเก่าโบราณนะครับพอดูตามตำราดูกันบันทึกแล้วก็มาเทียบเคียงนะครับเทียบเคียงกันนะครับ สุดท้ายก็คือมาจับพุทธคุณตรวจสอบด้วยญาณด้วยจิตนะครับ ขาวๆแคลไซต์ไหมครับเห็นครับขึ้นนวลสวยแคลไซต์ขึ้นนวลสวยครับขาว เหมือนปุยฝ้ายครับสวยไหมครับเหมือนปุยฝ้ายขาวๆครับแล้วก็เขียวนี่ครับ เขียวนี่อาจจะเป็นอัญมณีก็ได้ครับถ้าไม่อัญมณีก็เป็นพวก หยกหรืออัญมณีหรือหยกหรือเป็น คราบดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับมี 2-3 รูปแบบนะครับ สวยงามครับสวยงามจริงๆพระนี่ครับดูครับ มี เศษพระกำแพงเศษปูนเก่านะครับนะครับเศษพระกำแพงครับสวยงามครับ นะครับเศษพระกำแพง บางจุดไม่มีด้านหน้าไม่มีมันด้านหลังมีครับนะครับบอกว่าบางทีเห็นไหมครับเส้นลานล้าวเล็กๆไหมครับนะครับเขาเคลือบไปเขาขึ้นเขาไซทับถมนะครับวิ่งนะครับดูครับนี่ครับ เหมือนอยู่บนท้องฟ้าคนอยู่บน เครื่องบินมองลงมาข้างล่างเห็นไหมครับเป็นข้างล่างเขียวๆก็เป็นพวกป่าไม้ครับแล้วก็มีขี้เมฆลอยอยู่ชั้นหนึ่งนะครับไหมครับนะครับเหมือนขี้เมฆลอยอยู่ชั้นหนึ่งนะครับมองมาข้างล่างนะครับนะครับ นี่นะครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ